ข่าวดีพี่น้องประชาชนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับคุณผู้ชมใน 3 กลุ่มนี้ได้รับเงินเร็วขึ้นนะคะ ล่าสุดวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ยืนยันออกมาแล้ว จ่ายเงินเร็วขึ้นได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชี และสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ และคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด รับสิทธิ์อย่างไรรับสิทธิ์แบบไหนคลิปนี้ไม่ควรพลาดติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน โดยเฉพาะคุณผู้ชมใน 3 กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเร็วขึ้น ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 เป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการจะโอนเร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าหยุดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์โอนในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ค่ะ มาเริ่มกันที่เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ จากทางรัฐบาล 600 บาทต่อเดือน สถานะรอจ่ายค่ะ รอผลในการดำเนินการกรมบัญชีกลางจะดำเนินการโอนเงินให้ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ค่ะ ตามมาด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ก็คือผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะตามมาด้วยเบี้ยความพิการนะคะ ผู้พิการที่ลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ จะได้รับเดือนละ 800 ถึง 1,000 บาท คือแบ่งเป็นผู้พิการที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาท และผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินในทุกวันที่ 20 ของเดือน อีก 200 บาท รวมจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาท เช่นเดียวกันค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีให้นะคะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะส่งท้ายปีวันที่ 8 ธันวาคมนี้พี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ เงินเข้าอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ